นั่งคงคอย อ้าว นี่เอ้ย ช้าๆ เดี๋ยว อ่ะ ค่อยๆแทะ เออ เบียดแม่สติดกระจกเลย อ่ะ ไอติมแตงโมนะคะทุกคน อ่ะ อืม เออ อ่ะ ขนาดไม่ได้ใส่น้ำเลยนะ มีแต่น้ำแตงโมยังแข็งเลย อ่ะ หมดยัง อ่ะ ได้ยัง เออ โอเค นี่ อ่ะ ต่อด้วยฟักทอง อ่ะ โอ้โห ดูเสียง ดูเสียง อ่ะ อ่ะ มันแข็งใช่ปะ แม่ไปทุบให้ไหม มีแต่เนื้อฟักทองนะคะเนี่ย ไม่ได้ใส่ผสมอะไรเลย เออ ค่อยๆกิน อ่ะ เออ โอ้โห อ่ะ อ่ะ แซ่บ เออ เห็นไหม หมดแล้ว อืม อ่ะ แทะดีๆ เออ อ่ะ เดี๋ยวแม่ไปแกะให้ อ่ะ แทะให้หมด แทะได้ไหม นิ่มแล้วนะ อ่ะ เออ นิ่มแล้ว เออ เห็นไหม หล่นแล้วพื้นน่ะ หล่นที่พื้น อ่ะ ไปจัดการที่พื้น